SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ อิลคาย กุนโดอัน คัมแบ็กเรือใบ อาวุธใหม่หน้าเก่า ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ การที่ผู้เล่นคนหนึ่งเคยอยู่กับสโมสรใหญ่ยาวนานหลายปี สร้างโมเมนต์ที่สุดยอดเอาไว้มากมาย ก่อนที่จะมีการแยกย้ายในฐานะของตำนาน แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน ดาวเตะที่เป็นตำนานก็ได้หวนกลับมาอย่างทีมที่เขารักอีกครั้ง ซึ่งในตลาดซื้อขายรอบนี้ก็มีนักเตะที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าว สร้างความประทับใจให้แฟนบอลและทุกคนก็ยินดีต้อนรับเพื่อให้เขากลับมาลงเล่นที่เดิม ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงกองกลางจอมเก่าชาวเยอรมันอย่างอิลคาย กึนโดอัน เส้นทางที่หลายคนอาจจะรู้จักชื่อของอิลคาย กึนโดอันเกิดขึ้นในกลางปี สองพันสิบเอ็ด เป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่คว้าตัวเข้ามาจาก เอฟ ซี นูเรมแบกในราคาประมาณ ห้า ล้านยูโร โดยเพียงแค่ปีแรกที่ย้ายมา เขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสโมสรด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาและเดฟเบโพคาวซึ่งนี่ถือเป็นการชูถาดแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันของทัพเสือเหลือง แถมในปีถัดมาแม้ว่าจบฤดูกาลทีมจะมือเปล่า แต่อิลคาย กึนโดอันก็ลงเล่นเป็นตัวหลักมาโดยตลอด เข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ปีที่สามของกึนโดอันกับดอร์ทมุนด์อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าจดจำมากนัก โดยเขาลงเล่นทุกรายการไปแค่ สาม นัด ก่อนที่กลางเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม ตัวของกึนโดอันจะเกิดปัญหาภาวะกระดูกสันหลังยุบตัว หรือที่ศัพท์การแพทย์จะเรียกว่า vertebral compression fracture ส่งผลให้เขาต้องหายหน้าไปรักษาตัวนานกว่า สี่ร้อยยี่สิบแปด วัน ซึ่งกว่าที่นักเตะจะกลับมาได้ก็ต้องรอถึงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ นับเป็นข่าวดีที่กึนโดอันยังสามารถลงเล่นฟุตบอลได้ตามปกติ และยังคงเป็นตัวหลักช่วยทีมในปีสุดท้ายกับทางดอร์ทมุนด์สรุปแล้วช่วงเวลาของกึนโดอันในถิ่นซิกแนลเอดูนาพาร์คเขาลงสนามไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด ทำไป สิบห้า ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ มีส่วนช่วยให้เสือเหลืองคว้าแชมป์ในประเทศมาครองเนื่องครบถ้วน ทั้งแชมป์บุนเดสลีกา เดฟเบโพคาว และเดฟเอลซูเปอร์คัพอย่างละหนึ่งสมัย จากผลงานที่ได้ฝากไว้กับดอร์ทมุนด์ก็เหมือนทำให้เขาได้อัปเกรดเส้นทางขาแข้งไปถึงขีดสุด เมื่อฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปิดดีลคว้าตัวไปในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ถือเป็นการได้ร่วมงานกับสุดยอดโค้ชในยุคนี้อย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลา หลังจากที่พวกเขาเป็นคู่แข่งกันมาในลีกเมืองเบียร์ ปีแรกกับเรือใบสีฟ้า ตัวของกึนโดอันอาจจะไม่ใช่ตัวหลักที่ได้โอกาสทุกเกม เหตุผลหลักก็อาจจะมาจากปัญหาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์อย่างอาการที่ลูกสะบ้าหัวเข่าเกิดการเลื่อนหลุดต้องใช้เวลาพักฟื้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน แถมพอนักเตะเริ่มได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องก็ดันมาเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดต้องพักอีกกว่า สองร้อยสี่สิบ วันรวมแล้วตัวของอิลคาย กึนโดอันต้องหายหน้าไปกับอาการบาดเจ็บนานกว่า หนึ่ง ปีเต็ม และลงสนามไปแค่ สิบหก นัด ยิง ห้า จ่าย หนึ่ง ในขณะที่สโมสรก็มีผลงานที่ไม่ค่อยดี ก่อนจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าไร้ซึ่งถ้วยแชมป์ แต่หลังจากที่เขาหายเจ็บ เอ ซี แอล ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวของอิลคาย กึนโดอันก็กลับมาช่วยทีมได้ทันเวลา กลายเป็น key man ที่พาให้เรือใบเล่นฉิวปลิวลม โดยลงสนามไป สี่สิบแปด นัด ทำไป หก ประตู เจ็ด แอสซิสต์ ช่วยแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอง ด้วยการคว้าไป หนึ่งร้อย คะแนน พ่วงด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพอีกหนึ่งรายการ ต่อมาช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เป็นเวลากว่า สอง ฤดูกาลที่อิลคาย กึนโดอันลงเล่นเป็นตัวหลัก เคียงข้าง สอง เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่างเควินเดอบรอยน์และดาบิดซิลบาโดยในบางครั้งก็มีกลางรับตัว support อย่างเฟร์นันดินโยรวมถึงโรดรีคอยทำหน้าที่ดูแลเกมรับเป็นหลัก ช่วยให้ตัวของกึนโดอันรวมถึงกองกลางอีกหนึ่งคน สามารถไปโฟกัสเรื่องการสร้างโอกาสยิงประตูได้อย่างเต็มที่ ตัวเลขผลงานใน สอง ซีซั่นดังกล่าว ก็ถือว่าดูดีไม่น้อย โดยการทำไป สิบเอ็ด ประตู สิบสาม แอสซิสต์จากการลงสนาม หนึ่งร้อย เกมถ้วน แม้เขาจะเป็นกองกลางที่หนักไปทางเชื่อมเกม แต่เหมือนเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะเจอกับอะไรบางอย่าง ที่สามารถทำให้กองกลางเบอร์ แปด พลิกบทบาทกลายเป็นดาวยิงในเงามืดหรือ Shadow Striker แล้วเมื่อมีการปรับเปลี่ยนจากที่ให้กึนโดอันคอยเป็นตัวเชื่อมแดนกลาง ก็กลายสภาพมาเป็นตัวรุก False Nine ที่จะวิ่งสอดขึ้นไปยิงประตูอยู่บ่อยครั้ง ส่งผลให้อีก สาม ฤดูกาลถัดมาตัวของอิลคาย กึนโดอันมีตัวเลขการยิงประตูแตะสองหลักทุกซีซั่น เขามักจะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในเรื่องการล่าตาข่ายของเรือใบ คอยเป็นอาวุธเสริมที่ช่วยให้สโมสรคว้าสามแต้มมาได้หลายต่อหลายนัด โดยหนึ่งในโมเมนต์โกงความตายที่เกิดจากกองกลางรายนี้ คงหนีไม่พ้นนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เป็นนัดที่แมนซิตี้ดวลกับแอสตันวิลล่า เกมนั้นฝั่งสิงห์ผงาดได้โอกาสขึ้นนำถึง สอง สกอร์ จากแมตตี้แคชและฟิลิเป้คูตินโย โดยก่อนที่จะเสียลูก สอง ฝั่งแมนซิตี้ก็ได้หย่อนไพ่ลับอย่างอิลคาย กึนโดอันลงไปในสนามแล้ว และการส่ง Shadow Striker ของเป๊ปก็มาได้ผลในช่วงประมาณ สิบห้า นาทีสุดท้าย เพราะตัวของกึนโดอันมายิงให้ทีมตีไข่แตกไปหนึ่งต่อสอง ซึ่งพอเรือใบยิงเข้าเป้าก็ทำให้โมเมนตัมเทไปยังฝั่งซิตี้แบบเต็มประตู เดินหน้ากดเพิ่มอีก สอง เม็ดจากโรดรีและกึนโดอันท่านเดิม ช่วยทีมพลิกคว้า สาม แต้มมาได้ และกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ สี่ ในยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอลา อีกหนึ่งเกมใหญ่ที่มีกึนโดอันเป็นฮีโร่คือนัดชิง เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบสาม ทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เจอกับแมนยูไนเต็ด เกมนี้เป็นฝั่งสีฟ้าที่ออกนำอย่างไวจากอิลคาย กึนโดอัน แต่ก่อนจบครึ่งแรกประมาณ สิบ นาที ฝั่งสีแดงก็ได้เฮบ้างจากจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันด์สช่วย สอง ทีมยังคงเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ทว่ามาเข้าสู่ครึ่งหลังได้แค่ ห้า นาที กองกลางหมายเลข แปด คนเดิม ก็มายิงพาทีมขึ้นนำอีกรอบ ก่อนที่พวกเขาจะรักษาผลสกอร์เอาไว้ได้ จบเกมเป็นแมนซิตี้ที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปครอง ซึ่งการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปีนี้เหมือนเป็นการปูทางให้เรือใบสีฟ้า พุ่งทะยานไปคว้า สาม แชมป์แบบที่กึนโดอันได้สวมปลอกแขนกัปตันและชูถ้วยแชมป์นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของกึนโดอันรวมถึงผู้เล่นอีกหลายคน วันเวลาผ่านไปเมื่อจบฤดูกาล สอง พันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม อิลคาย กึนโดอันที่อายุเข้าวัยเลข สาม ก็ได้มีการแยกทางกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝากผลงานรวมเอาไว้ที่ สามร้อยสี่ นัด ทำไป หกสิบ ประตูกับอีก สามสิบแปด แอสซิสต์ช่วยให้สโมสรกวาดแชมป์มาได้อย่างล้นมือ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ สอง สมัย และปิดท้ายด้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย ก่อนที่นักเตะจะเลือกย้ายซบบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัว ซึ่งการเข้ามาค้าแข้งในสเปน ตัวของกุนโดอันก็ยังมีฟอร์มที่น่าพอใจ โดยการทำไป ห้า ประตู สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นกว่า ห้าสิบเอ็ด เกม แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่อาจพาสโมสรคว้าแชมป์มาได้เลยในปีนั้น จนล่าสุดเมื่อเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ สถานะของกุนโดอันกับบาซาก็มีโอกาสไม่ได้ไปต่อ เนื่องด้วยปัญหาทางการเงินทำให้นักเตะพร้อมหาตัวเลือกที่เหมาะสมในการย้ายทีม โดยมีทางเรือใบสีฟ้าที่อ้าแขนรอต้อนรับกลับมาร่วมทีม ซึ่งนักเตะก็ตกลงปลงใจย้ายคืนแบบไร้ค่าตัว และเขาก็ได้โอกาสลงเล่นไปแล้ว ท่ามกลางเสียงต้อนรับอันกึกก้องจากสาวกซิติเซน ระยะเวลากว่า เจ็ด ฤดูกาลที่ลงเล่นในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม ตัวของอิลคาย กุนโดอันก็ได้พยายามปรับตัวและทุ่มเททุกนาทีที่เขาได้โอกาสลงเล่น จนมีส่วนสำคัญที่พาให้สโมสรคว้าแชมป์มาได้อย่างต่อเนื่อง รวมแล้วมากกว่า สิบสี่ ถ้วย โดยเราสามารถเรียกเขาว่าเป็นตำนานของสโมสรอย่างเต็มปาก อีกทั้งการคัมแบ็กรอบนี้แม้อายุอานามจะมากขึ้น แต่สิ่งที่ยังคงมีเหมือนเดิม คือความเข้าใจในแท็กติกที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยพร่ำสอนมาตลอด ซึ่งเรามั่นใจได้เลยว่าตัวของอิลคาย กึนโดอันจะกลับมาเป็นอาวุธเสริมช่วยทีมอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ